สุขโต โลกวิทู ตีติณบัดนี้ จะได้อธิบายในสุขโต แปลว่าผู้ไปดีมาดี โลกวิทูผู้รู้แจ้งโลก ไปดีคือไปอย่างไรเช่นพวกเรา มาเกิดในชีวิตนี้ รูปร่างผิวพรรณวรรณะ สารีระร่างกายของตนไม่ขาดตกบกพร่อง เป็นผู้ที่สมบูรณ์ ได้เล่าเรียนศึกษาศิลปะวิทยาต่างๆทุกอย่าง อันนี้เพิ่นเรียกว่า สุขโตมาดีอีกอย่างหนึ่ง สุขโตของพวกเราทุกๆคน ให้พ้มพากันสนใจ ในทางธรรมะของพุทธะ อันนี้เพิ่นเรียกว่า เป็นเครื่องติดตามนำตัวของเราไปตลอดทุกภพชาติ จึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสมบัติอันดีที่สุด จึงได้ชื่อว่าสุขโตแปลว่าผู้มาดี ผู้มาแล้วไม่สนใจ มาแล้วไม่มีคิดอ่านอะไร ในทางพุทธศาสนา ศาสนาของพุทธะในประเทศไทย พระมหากษัตริย์ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์กันมาได้รักษา ว่าให้มีความล่มจมเสียหายประการใด ได้สมบัติอันดีที่พวกเรา <coughs> จะได้เป็นเครื่องประดับ จิตใจของพวกเราจะได้ไปสู่ความสุข ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ที่ดีอีกต่อไปภายข้างหน้า อันนี้เป็นว่าสุขโตแปลว่ามาดี ทุกขโตมาไม่ดีนั้น มาเกิดขาดตกบกพร่องสารีระร่างกายของตน เช่นเป็นบ้าใบเสจิตขี้ทูดกุถัง แข้งขาปุดอะไรทุกหลายอย่าง หูหนวกตาบอด อันนั้นเพราะมาไม่ดี ไปไม่ดีนั้น จากมนุษย์ไปแล้วได้ไปสู่นรก เสวยความทุกข์ยากลำบาก พ้นจากนรกมาเกิดในโลกก็ขาดตกบกพร่อง ไม่สมบูรณ์ในชีวิตของตนอีกต่อไป ให้เราคิดนึกบุคคลอยู่ในโลกในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ผู้ที่ร่ำรวยมั่งมีมีปัญญาความคิดความอ่าน ความฉลาดประการใดๆ อะไรกันเล่า อันนั้นแปลว่าเขาใช้กินสมบัติของเก่าเจ้าของที่ได้สะสมไว้แล้วตั้งแต่อเนกชาติ จึงได้ขึ้นชั่วมาแล้วสุขโตเป็นสุข บุคคลที่ขาดตกบกพร่องประการใดๆทุกอย่างลำบากกลากกลำประการใด หาอะไรที่จะอยู่จะกินจะใช้อะไรก็ยาก อันนั้นได้แก่อะไรอันนั้นเรียกว่า <coughs> อันนั้นเรียกว่าทุกขโตมาไม่ดี เมื่อไปตนของตนไม่ฝักใฝ่ ในความดีประการใด ก็ต้องทุกขโตไปไม่ดีอีกอย่างเก่า นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกในชีวิตของตนทุกคน เราทุกคนในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ เรากินของเก่าเจ้าของที่สะสมมาไว้แล้ว หนึ่งร่างกายสมบูรณ์ สองปัญญาความคิดความอ่าน ศิลปะวิทยาใดๆทุกอย่าง สามตัวของเราทุกๆคนนั่นเอง เป็นคนผู้ได้รับความสมบูรณ์ในชีวิตที่เกิดมาบัดเดี๋ยวนี้ <coughs> อันนี้เพิ่นเรียกว่า เรากินของเก่าของเราที่สะสมไว้แล้วแต่เบื้องหลัง เกิดมาชีวิตนี้ ตัวของเราจึงได้รับผลความดีของตนตลอดกันมา ให้เราทุกคนจงคิดอ่านให้ดีว่ามนุษย์ในโลก ทำไมเกิดมาจึงไม่เหมือนกัน เกิดมาแล้วทำไมยังไม่ <coughs> มีความสมบูรณ์ เพราะด้วยเหตุประการใดตนของตน ที่ทำไว้ไม่ดีทางนั้น บัดเดี๋ยวนี้ตัวของเราทุกคนยังจะเกิดในโลกอันนี้อีกต่อไป หลายภพชาติ มันต้องสะสมสมบัติความดี คือ <coughs> คือบุญกุศลและธรรมะ ให้เป็นสมบัติให้แก่ใจของพวกเราทุกๆคน เรายังจะมีการเกิดการตายอยู่ในโลกต่อไปเป็นนิจ ว่าเรียกว่ากัมมุนาวัตติโลโก กรรมเป็นเครื่องหมุนของสัตว์ทั้งหลายในโลก กรรมความดีหมุนให้ได้ความสุขเป็นมนุษย์เป็นเทวดา กรรมความชั่วหมุนให้ได้รับความทุกข์เป็นเปรตเป็นผี เป็นมนุษย์ถูกทุกข์กรากกลำเต็มที่ ตกนรก อันนี้นะให้เราทุกคนจงคิดนึกในตัวของเรา พระอริยะเจ้าทั้งหลายที่ได้สำเร็จมรรคผลไปแล้ว ในศาสนาพุทธเจ้าโคตมะ พุทธองค์สอน ได้ยี่สิบล้านกับห้าหมื่น อันนั้นเป็นส่วนของพุทธะ ท่านก็เตือนเสมอว่ากินของเก่าเจ้าของมาทางนั้น จึงได้รับผลความสุข นอกจากนั้นแล้วเป็นสาวกของพระสงฆ์ทั้งหลาย สั่งสอนชี้แจงแสดง ให้ประกอบความดีของตนตลอดมา นี่ละให้เราทุกคนจงคิดอ่านในชีวิตปัจจุบันนี้ <coughs> เมื่อยุคสมัยพระพุทธเจ้ามาตรัสในโลก ผู้คนทั้งหลายอัดแอ่ยัดขึ้นไปบนสวรรค์ หลายที่สุดมากที่สุด จนนับจนคณนาประมาณไม่ได้ เมื่อพุทธเจ้าหมดแล้วพระอรหันต์หมดไปแล้ว บุคคลทั้งหลายหน้าที่ไปสู่นรก และทุกคนทั้งหลายที่ไปอยู่สวรรค์ จุติลงมาเกิดว่าศาสนาพุทธะยังมีอยู่ ลงมาแล้วก็ไม่ทำความดีประการใด ความเจตนาว่าจะมาสร้างบำเพ็ญความดีเพิ่มเติมบารมีของตน ลงมาเกิดแล้วก็กินเหล้าเล่น เออก็เลิกเฮฮา เล่นไปทุกอย่างในโลก ถือว่าตนของตนเป็นคนเสรี ทำอย่างไรก็ได้ตามความพอใจของตน ไม่ได้ขัดข้องไม่มีใครขวางห้าม อันนี้เราทุกคนจงคิดอ่านว่าตัวของท่านทั้งหลายเดี๋ยวนี้ ร่างกายอันนี้ ใจเป็นผู้รักษา ขันธธาตุทั้งสี่นี่เอง ขาดตกบกพร่อง ธาตุหนึ่งธาตุใด ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ไม่สม่ำเสมอกันแล้ว ใจก็รักษาไม่ไหว ก็หนีออกไปทันทีเมื่อเวลาหนีออกไป ความดีสะสมไว้แล้วความดีก็พาไปความสุข ความชั่วสะสมไว้แล้วความชั่วก็พาไปความทุกข์ หนทางไปเป็นอย่างนี้ที่เรายังเป็นบุตุชน คำว่าบุตุชนแปลว่าตัวของเราทุกๆคนนั่นเองเป็นคนมืด มืดไม่รู้จักว่าตัวของเรามาจากที่ไหนมาเกิดบัดเดี๋ยวนี้ จะไปจากที่นี้จะไปเกิดเป็นอะไรกันเราก็ไม่รู้ อันนี้เป็นว่าบุตุชน บุตุชนอีกที่สองนั่นเพิ่นเรียกว่า บุญกับบาปทางสองมันเป็นคู่กันอยู่ในใจของบุคคลหนึ่ง บุคคลที่ลงมาเกิดบุญกุศลของเขามันแรงกล้า สามารถบันดลบันดาลตนของตนนั่นเอง ให้เสาะแสวงหาบัณฑิตเพิ่มเติมความดีให้แก่จิตของตน บุคคลที่บาปกรรมของตนมันมาก ความดีมันน้อย บันดลบันดาลให้ตนของตนนั่นเองทำความชั่ว ทำไปที่สิ่งที่ความพอใจในโลกประการใดๆ อันนี้ละมนุษย์คนเราที่มันไปตกนรก ไม่ได้คิดฝักใฝ่ในคำพูดของบัณฑิตประการใด ธรรมะของพุทธะชี้บอกหนทางว่าไปนรกก็ไปสวรรค์ เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดกันไป เดี๋ยวนี้ตัวของพวกเราญาติพี่น้องทุกคนควรสะสมสมบัติความดีของตนตลอดไป จึงจะได้ขึ้นชื่อว่าตัวของเราเป็นผู้รู้จักว่า โลกวิทู รู้จักโลก หนึ่งพรหมโลก สะสมความดีได้ขึ้นอยู่เมืองพรหมหมดอายุก็จุติลงมา สองเทวโลก สะสมบุญกุศล สมบัติความดีก็ต้องไปสู่สวรรค์ สามมนุษย์โลก โลกมนุษย์นี้แปลว่าเป็นบ่อเกิดแห่งความดีและความชั่ว เมื่อเราฟักใฝ่ความดีแปลว่าเพิ่มบุญกุศลให้แก่จิต ครั้นถ้าเราไม่ฟักใฝ่ เราเล่นไปตามความพอใจของตน บุคคลนั้นก็ต้องไปสู่นรก อันนี้แปลว่าโลกที่สามโลกมนุษย์ โลกที่สี่ได้แก่ เปรตทั้งหลาย นับตั้งแต่สัตว์เดรัจฉาน ลงไปถึงพวกตกนรก สัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์คนเราเห็นกันอยู่จะช่วยเหลือไม่ได้ เพราะด้วยเหตุประการใด เพราะกรรมของไขของมัน ลุกขเทวดาภุมมาเทวดาอากาสธาเทวดา เห็นกันอยู่พวกเปรตพวกผีเล่ร่อนสัญจรอยู่ในโลก ช่วยเหลือเขาไม่ได้ ผู้ความสุขก็มีความสุขอยู่ตลอดไปผู้มีความทุกข์ก็ทุกข์อยู่ตลอดไป นรกทั้งหลาย กับพวกชาวสวรรค์ ก็เห็นกันอยู่แต่ช่วยเหลือกันไม่ได้ ผู้สวยความทุกข์ทุกข์อยู่อย่างนั้นตลอดไปเป็นนิจ ผู้มีความสุขล่าเริงบันเทิงอยู่ตลอดไปเป็นนิจ กันตะนรกกับอเวจี พวกพรหมก็เห็นอยู่พวกนี้ แต่พวกนรกเหล่านี้ก็เห็นอยู่พวกพรหมทั้งหลายมีความสุข อันนี้ให้เราทุกคนจงคิดนึกมันเป็นคู่กันอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวนี้ตัวของเรามันมีคู่อยู่คืออะไร หนึ่งกายกับใจเป็นคู่หนึ่ง ใจของพวกเรามันมีคู่อยู่คืออะไร หนึ่งบุญกับบาป เป็นคู่กันอยู่ในใจของเรา การเกิดของพวกเราวันเดียวนี้มันมีคู่กันอยู่ มีเกิดกับมีตาย มีหนุ่มกับมีแก่ มีความสุขก็มีความทุกข์ มีความโง่ก็มีความฉลาด มีมืดก็มีแจ้ง มีดีก็มีชั่ว อันนี้พระว่ามีคู่อยู่อย่างนี้ตลอดกันมา เดี๋ยวนี้ตัวของเราที่นั่งอยู่ด้วยกันในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ บุญกับบาปมันมีอยู่แล้วในใจของพวกเราทุกๆคน เราจะเพิ่มบุญหรือจะเพิ่มบาป จะให้คนอื่นช่วยเหลือช่วยเหลือไม่ได้ เราเองต้องเป็นผู้ช่วยเหลือเราเองต้องเป็นผู้แก้ไข เราเองต้องเป็นผู้ปลดเปลื้องออกไปสิ่งที่ไม่ดีในใจของตน บาปเหล่านี้ตั้งแต่อเนกชาติ ที่เราเกิดมาไม่ได้พบปะบัณฑิตยุคสมัยศาสนาไม่มีพุทธะเกิดขึ้นในโลก เราหาอยู่หากินเลี้ยงชีวิตครอบครัว มันก็เป็นบาปอยู่ตลอดกันมาเป็นนิจ บุญกุศลของเราเมื่อเกิดพบปะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ได้ตั้งใจทำความดีทำบุญทำทานปัจจัยทางสี่สักการะบูชา ฟังเทศน์ฟังธรรมกราบไหว้ ตลอดทุกรายการ บุญกุศลที่ทำไว้อย่างนี้ไม่มีการหาย บัดเดี๋ยวนี้ตัวของเราบุญกับบาปทั้งสองอะไรมันมากกว่ากันให้คิดอ่าน ในชีวิตนี้ตัวของท่านทั้งหลาย เพิ่มบาปมากกว่าหรือเพิ่มบุญมากกว่า ให้คิดอ่านตนของตนทุกคน คันชอบกินเหล้าอันนั้นก็แปลว่าเพิ่มบาปมากละ คันชอบไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลห้า ตั้งใจเลี้ยงบิดามารดา เคารพคนเฒ่าคนแก่วยวุโธคุณวุโธ ตั้งใจทำความดีอยู่ตลอดไป อันนี้แปลว่าผู้เพิ่มความดีมากให้แก่จิตของตน บุญไม่เป็นตนเป็นตัว บาปไม่เป็นตนเป็นตัว ใจไม่ได้เป็นตนเป็นตัว ใจเป็นของมีฤทธิ์ ให้เราคิดนึกว่าต้องการจะไปทางไหน ใจบังคับไปทันที ขึ้นต้นไม้มันก็ขึ้นทันที ลงน้ำลึกก็ลงได้ทันที จะแบกของหนักของเบาจะถือของเหม็นของหอมของสกปรกของสะอาดประการใดๆกายมันก็ถืออยู่ทางนั้นแบกทางนั้นเพราะใจเป็นผู้บังคับ อันนี้ละเป็นว่าใจเป็นของมีฤทธิ์มีอยู่ในร่างกายของพวกเราทุกๆคน บุญกุศลก็เป็นของมีฤทธิ์ ให้เราคิดนึกว่าบุคคลรวย บุคคลฉลาด คนรูปงาม ว่าจาดีมีพรรคพวกเพื่อนฝูงประการใด มันมาจากไหนกันเล่า มันมาจากฤทธิ์อำนาจของความดีเจ้าของที่ทำไว้แล้วทางนั้น บุคคลที่ไม่มีใครนับถือหรือหน้าประการใดๆไปทางไหนชมชออยู่ตลอดกันไป อันนั้นคืออะไรกันแล้ว บาปกรรมของตนมันขอบงำอยู่เสมอเป็นนิจ ไม่มีการที่จะบันดาลให้ความร่าเริงบันเทิงประการใดๆอันนี้ให้เราทุกคนจงคิดนึกตนของตนทุกคนในชีวิตบัดเดี๋ยวนี้ หน้าที่ของพวกท่านยังจะเกิดต่อไปเมื่อหน้าจะกี่ภพจะกี่ชาติ จะกี่ร้อยจะกี่พันจะกี่หมื่นจะกี่แสนจะกี่ล้าน กว่ามันจะชัยชนะสิ่งความโชั่วใดๆจึงจะได้สำเร็จมรรคผล พระอริยะเจ้าทั้งหลายที่ได้สำเร็จมรรคผลเหล่านั้นกราบทูลองค์พระพุทธเจ้า ข้าพระองค์เป็นสัตว์เป็นมนุษย์ กระดูกไม่ผุไม่พังเท่ากันกับภูเขาลูกหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้มันผุพังไปหมดแล้ว อันนี้นะเพิ่นเรียกว่าการเกิดในโลกมากที่สุดในโลกหาประมาณไม่ได้ แต่เรื่องการเกิดไม่ใช่เกิดในถิ่นเก่า สุดแล้วตามบุพกรรมพาไปเกิด ทิศใต้ทิศเหนือไม่ต้องเข้าใจไปเกิดไปเรื่อยๆ บุคคลผู้ทำความดีอยู่เสมอ บุคคลนั้นเขาต้องไปสู่สวรรค์ มาเกิดเป็นมนุษย์ ผู้พบปะบัณฑิตเขาทำความดีจิตของเขาก็สว่างไสว ก็ต้องไปสู่สวรรค์อีกอย่างเก่า อันนี้ให้เราทุกคนญาติพี่น้อง บัดเดียวนี้ อย่าถือว่าร่างกายของเราอายุยืนยาว ร่างกายอันนั้นมันอยู่กับแค่ลมหายใจเข้าออกนี่เอง ชีวิตยังมีอยู่กับลมหายใจเข้าออก ขณะลมหายใจไม่เข้าออกแล้วก็แปลว่าหมดแล้วหนทางของมัน ยังได้ขึ้นชื่อว่าร่างกายหมดอายุ แต่จิตนั้นไม่มีการล่มการหายไม่มีการตายประการใดๆ เพราะฉะนั้นให้เราทุกคนจงคิดอ่านว่าเพิ่มความดีให้แก่จิตของตน พระฤาษีโยคีที่เขาเพิ่มความดีให้แก่จิต จิตนี้กำลังสามารถฌานเอาร่างกายนี้ไปได้ตามความสบายใจ อันนี้แปลว่าผู้เพิ่มกำลังให้แก่จิต จิตมีกำลังขึ้น นี่ให้เราญาติพี่น้องทุกคนจงรู้จักว่าบัดเดี๋ยวนี้ ตัวของเราเกิดมาพบปะแล้วศาสนาของพุทธะยังมีอยู่ ศีลห้ายังมีอยู่ ศีลแปดยังมีอยู่ ศีลสิบยังมีอยู่ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดยังมีอยู่ ศีลนอกพระปาติโมกข์ยังมีอยู่ ศีลอภิสมาจารสามพันห้าร้อยโตยังมีอยู่ ศีลเป็นเครื่องกังกั้น ศีลเป็นเครื่องรักษาอันตราย ไม่เข้ามาทำร้ายใดแต่จิตของบุคคล เหมือนบ้านมีกำแพงล้อมรอบ เหมือนบ้านเฮือนเขามีฝาผนังปิดบัง ไม่ให้เป็นอันตราย ลมพัดและลมเป่า และฝนสาดประการใดๆ เหมือนกับเสื้อผ้าที่นุ่งในตัวของเราปกปิดร่างกายอวัยวะ ความร้อนหรือความหนาว เป็นการสง่าในการ ผ้าปกปิดร่างกายของตน อันนี้เพิ่นว่าเรียกว่าศีล เปรตทั้งหลายที่ไม่มีผ้านุ่งผ้าห่ม เปลือยกายอยู่ตลอดไปเป็นนิจ อันนั้นแปลว่าเป็นมนุษย์เขาไม่เคยฟักใฝ่ได้ศีลในชีวิตของเขา ตายแล้วเป็นเปรตก็ต้องเสวยผลแห่งความทุกข์ตลอดไป ผีทั้งหลาย ผ้าขาดชุมชาย สกปรกร่างกาย เหมือนขี้หมิ่นหม้อทาหน้าทาตาทาตัว อันนั้นด้วยเหตุประการใด ศีลของเขาไม่สะอาดสกปรก ขาดตกบกพร่องประการใดๆ ไม่รักษาให้ความสะอาดตลอดกันไป เพราะฉะนั้นตัวของเราทุกคนในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ให้คิดอ่านแก้ไขตัวเจ้าของทุกคนที่เกิดมา เราทุกคนเจตนาแล้วในเบื้องต้น ว่าจะลงมาเกิดเมืองมนุษย์จะสร้างบำเพ็ญความดีต่อไป จึงได้พ้มพากันเกิดในประเทศไทย ประเทศไทยพุทธศาสนายั่งยืนถาวรกันมา พระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศชาติบ้านเมืองรักษาศาสนา ไม่ให้ล่มจมเสียหายประการใดๆกันมา เราเกิดมาแล้วได้พบปะให้เพิ่มพากันคิดอ่านตนของตนเพิ่มเติมความดี ตนของตนจึงจะได้รับผลความสุขเป็นมนุษย์และเป็นเทวดา หลายภพชาติ ก็เราจะชัยชนะได้ คำว่าชัยชนะได้หนึ่งบุญกุศลแรง สองใจตั้งได้ไม่ฟุ้งซ่าน สามได้ธรรมะองค์ญาณองค์ฌานเกิดขึ้น สว่างไสวตลอดเป็นนิจ รู้จักเหตุผลประการใดๆ ผลที่สุดก็ชัยชนะสิ่งความชั่วได้ เป็นอริยะบุคคลเกิดขึ้นได้ทันทีหนีจากโลกได้ตลอดไป นี่ให้เราทุกคนญาติพี่น้องทุกคน จะได้ขึ้นชื่อว่าสุขโต ผู้ไปดี สุขโตผู้มาดี ทุกขโตไปไม่ดี ทุกขโตนมาไม่ดี โลกวิทู รู้จักว่าโลกอันนี้เป็นที่อยู่ของบุคคลสัตว์ทั้งหลายที่ยังเป็นบุตุชน หน้าที่จะเกิดหน้าที่จะตาย หน้าที่ความดีจะเกิดขึ้นหน้าที่ความชั่วจะเกิดขึ้น ให้พ้องพากันฝึกฝนอบรมตนของตนความดี เพิ่มเติมบารมีของตนต่อไป จึงจะได้ขึ้นชื่อว่านิชยปัจจโยอุปนิชยปัจจโยปุเรชาตาปัจจโยปัจฉาชาตาปัจจโยอเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโย ฝึกฝนของตนจนเป็นนิสัยจนเป็นปัจจัยความดีตลอดไป เหตุปัจจโยเราทำเหตุอะไรไว้ในโลก อารัมมณปัจจโยทำเป็นอารมณ์ อยู่ในใจของตนตลอดไป อธิปติปัจจโยแปลว่าทำเป็นนิจในจิตของตนตลอดไป ทำความดีก็แปลว่า ตัวของเรานั่นเองได้รับผลประโยชน์ความสุขของตนต่อไป คันถ้าเราทำไม่ดีแล้วก็แปลว่านั่นได้เสวยผลความทุกข์ของตนตลอดไป ฝึกฝนเป็นนิสัยเป็นปัจจัยของตนไว้ เกิดมาชีวิตใดแปลว่าเป็นผู้รู้จักภาวะความดีของตน ปัจฉาชาตาปัจจโยชาติปัจจุบันของอันนี้